สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรสและ Food Day Channel ค่ะ วันนี้เดี๋ยวโรสจะพามาทำไอศครีมกะทิสด และไอศครีมไข่แข็ง ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Food Day Channel ด้วยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาล กะทิ เกลือ กลิ่นวานิลา และแป้งข้าวโพดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำตาล แป้งข้าวโพด เกลือ และกะทิ ลงไปผสมกันในหม้อเลยค่ะ หลังจากนั้นคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรานำขึ้นไปตั้งไฟได้เลยค่ะ นำขึ้นตั้งไฟใช้ไฟอ่อน ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาสักครู่แล้วนะคะ แล้วก็เดือดอุ่นๆเล็กน้อยแล้วก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นำมาวางพักไว้ ห้า นาที จากนั้นให้เรานำมากรองเพื่อให้ตัวเนื้อไอศครีมมีความเนียนมากขึ้น ใช้ตะหลิวช้อนฟองส่วนเกินออกค่ะ จากนั้นให้นำไปแช่ช่องฟรีซเป็นเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ หลังจากครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำออกมาแล้วใช้ตะหลิวค่ะ ค่อยๆเกลี่ยเนื้อไอศครีมขึ้นมาแล้วสับๆแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ เราจะสังเกตได้นะคะว่าเนื้อไอศครีมยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไอศครีมทั้งหมดนี้ค่ะ ไปใส่เครื่องปั่น นำไอศครีมใส่ในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นนะคะ ให้เนื้อไอศครีมของเรามีความเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทไอศครีมลงไปในภาชนะใบเดิมได้เลยค่ะ เกลี่ยผิวด้านบนให้เรียบนะคะ และนำไปแช่ช่องฟรีซอีก หก ชั่วโมงค่ะ หลังจากครบเวลา หก ชั่วโมงแล้วนะคะ มาเตรียมในส่วนของเครื่องเคียงค่ะ ใส่อะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบค่ะ ใช้ที่ตักไอศครีม ตักไอศครีมขึ้นไปได้เลยค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ โรยด้านบนด้วยนมข้นจืด และท็อปปิ้งด้วยถั่วต่างๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆค่ะ เนื้อไอศกรีมมีความนุ่มนะคะ แล้วก็หอมหวานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไอศกรีมไข่แข็งกันนะคะ ให้เรานำไข่แดงค่ะ เฉพาะไข่แดงราดลงไปบนไอศกรีมที่เหลือค่ะ จากนั้นเกลี่ยให้บางๆค่ะ และใช้ที่ตักไอศกรีมตักขึ้นมาได้เลยค่ะ สามารถราดไข่แดงเพิ่มได้นะคะ ถ้าเราชอบค่ะ แล้วก็รอให้ตัวไข่แข็งเล็กน้อยนะคะ ท็อปปิ้งด้วยน้ำตาลหวานเล็กน้อยเพื่อความสวยงามค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ